มภาษณ์นะคะเดี๋ยวเรารอความพร้อมอีกสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวตัดไปให้ฟังการสัมภาษณ์จากทางโฆษกรัฐบาลนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาไล่เรียงสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศมีแถลงข่าวออกมานะคะ นี่นะคะน่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์สั้นๆก่อนนะคะ
ในเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่ท่านภูมิธรรมจะ
พรุ่งนี้เวลา
เชิญครับ
10 นาฬิกาท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็จะ รายงานต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถึงผลการเจรจาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับส่วนประเด็นสำคัญก็คือว่าพรุ่งนี้จะประเมินสถานการณ์อีกครั้งเวลา 6 นาฬิกาจากนั้นเวลา 7 นาฬิกาเนี่ยนะครับกองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 รวมทั้งฝั่งกัมพูชาก็คือกองทัพภาคที่ 4 และที่5เนี่ยนะครับก็จะเป็นการพูดคุยกันหารือเพื่อที่จะกำหนดแนวทางในการดำเนินการต่อไปนะครับส่วนพรุ่งนี้เวลา 9:30 น.จะมีการประชุมคณะกรรมการสบทก.เวลา 9:30 น.ที่สภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับโดยจะมอบให้ท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเข้าเป็นประธานในการประชุมนะครับวาระสำคัญมี2เรื่องด้วยกันครับก็คือ1คือเรื่องของผลของการเจรจาที่พูดคุยกันกับกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันนี้นะครับก็จะรายงานให้กับสบทก.ได้รับทราบและก็การประเมิน เรื่องของการหยุดยิงในคืนนี้นะครับตั้งแต่ 24 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเรื่องที่2ครับที่ประชุมสบทก.ก็จะเป็นการประเมินผลกระทบจากการใช้กำลังและแนวโน้มการคลี่คลายสถานการณ์นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องที่อพยพออกไปในพื้นที่ปลอดภัยอยู่ในศูนย์พักพิงต่างๆในขณะนี้นะครับขอให้รอดูสถานการณ์หลังการประชุมของสบทก.ซึ่งคาดว่าหลังเที่ยงวันพรุ่งนี้นะครับจะประกาศชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับว่าควรจะกลับบ้านไปยังภูมิลำเนาของท่านที่อพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงต่างๆได้หรือยังนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ไปพักพิงในบริเวณศูนย์ต่างๆเนี่ยนะครับขอให้อดทนอีกหนึ่งคืนครับพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงเนี่ยหลังประชุมสบทก.ก็น่าจะสรุปเหตุการณ์ได้นะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปแต่ว่าเมื่อสักครู่บนเครื่องบินนะครับที่เดินทางกลับมาก็มีการประชุมกันถึงการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับก็จะเป็นการพูดคุยกับกระทรวงคมนาคมเพื่อจะขอบริการเช่นรถบขส.ก็ดีหรือว่าขสมก.นะครับที่จะสามารถพาพี่น้องประชาชนที่อพยพใน7จังหวัดหลากหลายจุดเนี่ยกลับไปยังภูมิลำเนานะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตรอสบทก.ในเช้าวันโทษครับในเที่ยงวันพรุ่งนี้ครับ แค่นี้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวท่านมาแล้วท่านเดินเลยขอบคุณครับ
คือตอนนี้ได้รับทราบรายงานไหมคะว่าตอนนี้เขา เติมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วเกิดการปะทะ
กำลังรายงานอยู่ครับตอนนี้ท่านกำลังรับรายงานเรื่องสถานการณ์ระหว่างเดินทางมา2 ชั่วโมงครึ่งจาก KL นะครับเดี๋ยวคงมีสรุป
เพิ่มเติมนิดนึงสถานที่ที่จะคุยเนี่ยต้องเป็นทางฝั่งเราหรือว่าทางฝั่ง
หมายถึง
พรุ่งนี้อะค่ะ
พรุ่งนี้ทั้งสองฝั่งครับที่คุยเนี่ยจะเป็นกองทัพภาคที่1และ2ของไทย ที่อยู่ตั้งแต่7จังหวัดนะครับแล้วก็ส่วนของกองทัพเรือที่ดูจังหวัดตราดแล้วก็ดูจังหวัดจันทบุรีส่วนกองทัพภาคที่4ของ5และ5เนี่ยเป็นของกัมพูชานะครับมันตรงกับเรา1 2แล้วก็ทรของเขาคือภาค4และภาค5ก็จะเป็นการคุยกันตามข้อตกลงที่มีการพูดคุยกันที่กัวลาลัมเปอร์วันนี้ครับ อ๋อสถานที่เนี่ยเขายังไม่กำหนดครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าคืนนี้เขาจะกำหนดแบบไหนอย่างไรแล้วเดี๋ยว ขณะนี้กำลังจะรายงานอยู่ครับ
ในที่ประชุมมีการพูดคุยกันไหมคะว่าถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยไม่ทำตามข้อตกลงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวรอรายละเอียดอีกทีดีกว่าพี่พูดเยอะไปไม่ถูก จ๋า เดี๋ยวจะไปถามลึกเดี๋ยวรอท่านรัฐมนตรีดีกว่า
ก็เสร็จสิ้นไปนะคะเมื่อสักครู่ให้สัมภาษณ์สั้นๆจากทางโฆษกนะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะก็บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยทางรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็จะมีการรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยในเวลา 10 นาฬิกานะคะแล้วก็จะมีการประชุมหารือท่าทีนะคะหลังจากที่มีการเจรจากันนะคะแล้วก็จะเป็นฝั่งของกองทัพที่จะมีการประชุมหารือกันด้วยนะคะ
นะครับและหลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณ 9:30 น.นะครับจะมีการประชุมของสบทกนะครับโดยจะประชุมที่ทางสมชโดยให้ท่านเลขาสมชเนี่ยเป็นประธานในการประชุมประเด็นหลักๆที่จะมีการพูดคุยกันนะครับเรื่องแรกก็คือผลการเจรจาที่ มาเลเซียในครั้งนี้นะครับแล้วก็ผลเรื่องของการประเมินการหยุดยิงเพราะว่าเราตกลงกันว่าเราจะหยุดยิงหลังเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้นในเช้าวันพรุ่งนี้จะมีการประเมินเรื่องของการหยุดยิงนะครับต่อมาก็คือเรื่องของการผลการประเมินผลกระทบที่เกิดจากการสู้รบในครั้งนี้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการอพยพให้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้รอฟังผลวันพรุ่งนี้จากการแถลงของสบทกนะครับว่าจะยังคงให้อยู่ในพื้นที่อพยพเพื่อความปลอดภัยหรือไม่หรือจะสามารถย้ายกลับไปอยู่ตามภูมิลำเนาของตัวเองได้นะครับเบื้องต้นให้รอฟังสบทกวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ น่าจะมีความชัดเจนหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะคะก็จะสอดคล้องกับทางเพจของกองทัพภาคที่2นะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นกราฟิกมานะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็เข้าไปตรวจสอบจากเพจของกองทัพภาคที่2นะคะทางกองทัพภาคที่2นะคะก็บอกไว้เช่นเดียวกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็ขอให้ประชาชนนะคะอย่าเพิ่งเดินทางกลับไปที่ภูมิลำเนาของตัวเองนะคะ
ครับ
ก็ขอให้รอตรวจสอบนะคะจากเพจของกองทัพภาคที่2นะคะ